สวัสดีครับ สวัสดี เกษตรกร ชาวไร่ชาวสวนครับ วันนี้ก็จะพา เพื่อนๆมาดูสวนปาล์มครับ ปาล์มปลูกเพิ่งเสร็จ เพื่อเพื่อนๆที่กำลังคิดจะปลูกปาล์ม เพื่อ ดูเป็นแนวทาง ปาล์มแปลงนี้ก็ปลูก ระยะห่าง9 คูณ 9 เมตร ปลูกสลับฟันปลาครับ ปาล์มบ้านโนนสะอาด ตำบลท่าใหญ่ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เผื่อมีคลิปข้างหน้าดีๆ จะได้ดูกันครับ ปาล์มอีสาน ปาล์มชัยภูมิ แปลงนี้ก็จะมี อ้อย ปลูกอ้อยสลับ ระยะห่างจาก อ้อยกับปาล์มก็ประมาณ2 เมตร ปลูกขวางดวงอาทิตย์ครับ ก็จะมีอ้อย แต่ก่อนแปลงนี้ก็เป็นแปลงอ้อยครับ ปีนี้ก็ ปลูกปาล์มสลับ แปลงนี้ก็เป็นพันธุ์ สุราษฎร์2ก็ได้ตัดหญ้าออกแล้วครับ อันนี้ปลูกก่อนครับ ปาล์มอายุ2 ปี 4 เดือนกว่าแล้ว เดี๋ยวกลับไปดูปาล์มเพิ่งปลูกเสร็จครับ ระบบน้ำแปลงนี้ก็ใช้ท่อ PE ครับ PE 4 บาร์ 20 มิล ต่อมินิออกมา เป็นหัวน้ำที่ออก ฝั่งเดียว น้ำจะออกข้างเดียวครับ สุดท้ายแล้วยังไงก็เดี๋ยวกลับมาอัปเดตให้ดูใหม่ครับ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ